คงเป็นคนนอนหัวค่ำเพราะว่าผิวพรรณดีคือผมเนี่ยถ้าคนกลางคืนพวกยามเนี่ยจะโด่งดังมาก
ครับ
เราจะมากัน
รู้สึกเฟมัส
หลังเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
พี่เบิร์ดก็กลับมา
ที่เป็นเสาร์อาทิตย์เรื่องธรรมเทศนาอะไรนะเปล่าครับไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
เอาละสิ เอาละสิ คือพี่ปกติมาเจอ thongchai mcintyre ผมก็ตื่นเต้นพออยู่แล้ว
พี่ช่วยนั่งเฉยๆได้ไหม
อยากทำผมอย่างนี้ นะครับ
งั้นพี่เฉยๆไปก่อนแล้วกัน
เริ่มไปแล้วครับกล้วยเรา
พี่ก็กลับมาทำงานอีกแล้วทีนี้
พี่ไม่เคยไปไหนเลยนะพี่ก็อยู่พี่ก็ไม่เคยไปไหนเดินกลับมาทำงาน
โอ้ ผมขอถามอย่างชาวบ้านทั่วๆไปกันนะครับก่อนที่พี่จะมาออกชุดนี้นะครับ
ชาวบ้านจังหวัดไหนอะ
ชาวบ้านจังหวัด
เป็นแบบกิ่งเป็น
เอาพิจิตรนะพี่ช่วงนี้มี
อำเภอหรือว่าอะไรอะไร
พิจิตรทองเยอะฮะ
เอาว่าอะไรอะไรโอ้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 
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากด้วยมาที่เรียก
เอาเข้าเรื่อง
แล้วมันจะหมดแล้วนะ
ผม เดี๋ยวครับพี่เบิร์ตคือจะถามอะไรช่วยหน่อยที่ผม
ไม่เอาไม่เอาใครจะถาม
เอาให้สำเร็จพี่
คือเอาให้สำเร็จ
คือผมเนี่ยผมอยากรู้ว่าเวลาผมเป็นชาวบ้านทั่วๆไปนะครับผมมอง
คน
thongchai เนี่ยผมอยากรู้สึกว่าเวลาที่พี่เบิร์ตไม่ทำงานเนี่ยพี่เบิร์ตทำอะไรอยู่แบบว่าเคยไปเดินตามถนนธรรมดาอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เลยเหรอครับ
จริงไหมพี่
จริงๆจริงๆจริงๆไม่เคยเลย
นะฮะ อย่างเคยมีคนเขาเจอพี่เบิร์ตโดยอุบัติเหตุบ้างไหมแบบว่าเดินไปเจอเฮ้ย
บังเอิญ
thongchai mcintyre อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแต่พี่ไปแกล้งเขา
อย่างเช่น
อย่างเช่นรถติดเนี่ยเขาก็กำลังหาว
ยังไงครับ
อย่างเงี้ยมี
อ๋อ
ครับ พี่ก็ค่อยๆเปิด
เสียจังหวะเลยสิครับอย่างนี้
พี่ปิด เขาก็เอ๊ะกูตาฝาดหรือเปล่านี่ แล้วเดี๋ยวเราสักครั้งสักครู่แล้วมันติดมันขยื่นไปอีกนิดนึงอ่ะมันขยื่นไปแล้วนะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมขยื่นไปอีกก็นั่งอีกพี่ค่อยๆเปิด
อ๋อ
เขาก็อย่างเงี้ยเห็น
ต้องเหมือน
แต่ถ้าเป็นเราเราก็เหวอนะ
เหวออย่างวันนั้นที่ผมเจอพี่เบิร์ดในงานคอนเสิร์ตของ No Problem นะครับ
ครับ
พี่เบิร์ดยิ้มให้อะผมแบบ นึกว่าผมนิมิตไปหรือเปล่าเลยพี่ผมแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ย
เพราะ
เห็นจำได้
ว่าเวลาเราเนี่ย
เพราะหน้าตาจะเด่นกับพิธีกรมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว ไปทางไหนครับพี่
คือเราจะรู้สึกว่าผมจะรู้สึกว่า thongchai mcintyre เนี่ยเป็นคนที่
คนนี้พูดจาแบบโทนเสียงโทนหน้าภาคหนังมากเลยอ่ะ
พี่พิงใช่ไหมครับ
เสร็จเลยสิเอามา
ถือว่า
เป็นลูก
เดี๋ยวนะครับผมขอ
ไม่มีสัญญาณตอดพร้อมจากเลขหมายเดียวเลย
ไปตั้งเจ้าที่หลักสี่กันนะครับ คือผมเนี่ยผมจะรู้สึกแบบว่า
โอ้
thongchai mcintyre เนี่ยเป็นคนที่จับต้องยาก
ครับ
ผมจะรู้สึกอย่างนั้นนะ
จับเลยไหม
เลย
จะขอแต่นี้นะครับ
พี่เอางี้เลยผมขอกอดเลยดีกว่าพี่
ได้ กอดเลยกอดเลย
เห็นพี่บอกไว้ว่าตามธรรมเนียมคนที่รักเขาต้องมากอดกันไว้ว่า
กอดกอดกอดกันไว้ กอดกัน
น้อยหน้า
นะกอดกันไว
โอ้ยนะครั้บเอาละมาเข้าถึงเรื่องงานชุดใหม่ของพี่เบิร์ดนะครับ
อือฮึ
พี่เบิร์ดรู้สึกอย่างไรอย่างเช่นกิจกรรมวันนี้
ครับ
ผมทราบมาว่า
รักยิ้มนะครับ
พี่เบิร์ดมีการให้ส่งยิ้มไปตามที่ต่างๆเหมือนจดหมายลูกโซ่
ใช่
นะครับ
ไม่คือทำนองคลองธรรมเดียวกันแต่ทีนี้สมัยลูกโซ่เนี่ยเขาจะมีแต่คำขู่อ่ะแต่ของเรามีแต่รอยยิ้มได้ไปก็เป็นภาพถึงความสุข
มันมาจากอะไรพี่เบิร์ดรู้สึกว่ารอยยิ้มมันหายไปจากสังคมหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับ
น้อยลงใช่ไหมฮะ
มันไม่มีเลยตามไม่ชงตามไม่ชักเนี่ยเปิดเท่าไหร่ก็ไม่มีเลยในบ้านเนี่ย
โดเรมอนแล้วครับ
ในธนาคารก็ไม่มีเก็บแม้กระทั่งตัวเองสมัยเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่จะบอกทุกคนว่าควรจะมีรอยยิ้มกันไว้บ้าง
รู้สึกว่ารอยยิ้มมันอ่อนแอลง
มันแบบว่ายิ้มไม่ค่อยชัดแต่เหมือนพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าพี่เบิร์ดน่าจะเปิดแบบยิ้มเนเซียมเลยนะ
ยิ้มเนเซียม
ดีไหมฮะ
ดีดีดี
ยิ้มนัสติกอะไรอย่างเงี้ยพี่
ยิ้มนาสติก
น่าจะได้นะพี่
นะเพราะว่าหลังจากอัลบั้มนี้ของ thongchai ผ่านไปเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับเราเนี่ยจะเป็นเจ้าเหรียญทองยิมนาสติก
ยิ้มนาสติก ยิมนาสติก
เราจะได้ ยิ้มกลับมาสู่คนไทยได้เหมือนเดิม
โอ้โห ดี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 
นะครับ